สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาอธิบายเหตุผลนะครับว่าทำไมทุกคนควรเปลี่ยนมาใช้ ViteJS แทนที่จะไปใช้ Create React App นั่นเองนะครับหรือว่า CRA นั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับเหตุผลหลักๆเลยนะฮะที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนมาใช้เป็น ViteJS นะครับแทนที่เราจะไปใช้เป็น CRA หรือว่า Create React App เนี่ยก็คือตัว Create React App เนี่ยนะครับมันจะช้ากว่า ViteJS เยอะมากๆนะครับถ้าทุกคนเนี่ยเคยใช้นะใครที่เป็น React Developer นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเคยใช้เจ้า CRA หรือว่า Create React App มากันอยู่แล้วนะครับผมทีเนี้ยนะครับมาดูเหตุผลว่าทำไม Create React App นะครับถึงช้านะครับเซิร์ฟเวอร์มันเนี่ยช้ามากนะครับในการที่จะสร้างโปรเจกต์ให้เราขึ้นมานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นชื่อสั้นๆนะก็คือ CRA นะครับก็คือเพราะว่า CRA เนี่ยใช้ Webpack ในการที่ bundle code นั่นเองนะครับซึ่ง Webpack เนี่ยมันก็จะทำการ bundle code นะครับหรือว่าทำการรวมโค้ดทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า code base หรือว่าฐานโค้ดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากๆนะครับนั่นก็คือมากกว่า 10,000 บรรทัดขึ้นไปเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราก็จะเห็นว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการใช้ตัว CRA เนี่ยมันจะมีความช้ามากนะครับรวมไปถึงการเปิดในส่วนของ development server เนี่ยนะครับก็จะใช้เวลานานมากเลยนะครับถ้าทุกคนลองไปใช้ดูนะผมเคยทำวิดีโอนะครับในการเปรียบเทียบนะฮะระหว่าง ViteJS กับ Create React App ไว้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอนั้นไว้ให้ทุกคนนะครับเผื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะไปดูเพิ่มเติมว่ามันเร็วกว่ากันมันช้ากว่ากันยังไงนะครับแต่ยังไงก็ตามครับอย่างที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็น ViteJS แทนนะครับผมทีนี้นะครับคำถามที่ทุกคนเนี่ยสงสัยก็คือแล้วตัว ViteJS เนี่ยมันดียังไงมันดีกว่า Create React App ยังไงนะครับก็ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับก็คือมันเร็วกว่าแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มาช่วยนะครับในการทำงานในการพัฒนาเนี่ยให้เรามีประสบการณ์การพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันเร็วนั่นเองนะครับซึ่งในการที่เราจะใช้ ViteJS นะครับก็ทุกคนสามารถมาที่เว็บไซต์นะครับตามนี้ได้เลยก็นี่เลยนะครับจะเป็นเว็บไซต์ Vite นะครับ vitejs.dev นะครับ next generation front end tooling นะครับซึ่งผมเคยสอนใช้ไปหลายวิดีโอแล้วนะครับก็มีหลายคนเนี่ยมาถามว่าผมจะใช้แทน Vue.js ดีไหมหรืออะไรเงี้ยคืออันนี้นะครับเผื่อคนไม่เข้าใจเพราะผมเห็นหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจกันนะครับก็คือ ViteJS เนี่ยมันเป็น front end tooling นะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ในการ set up project ของเราได้นะครับเนี่ยทุกคนมาดูนะว่าเราสามารถ set up project อะไรได้บ้างนะครับโดยการใช้เครื่องมือตัวนี้ตามนี้เลยนะครับเราสามารถใช้ในการ set up project ได้ตามนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของ Vanilla JS Vue React Preact Lit แล้วก็ Svelte นะครับผมก็จะเป็นตามนี้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเขียน TypeScript นะครับทุกคนก็สามารถติดตั้งเป็นในรูปแบบของ TypeScript ได้นะครับ ทีนี้วิธีการติดตั้งนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ ViteJS เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเลยแน่นอนหลายคนน่าจะมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วก็คือติดตั้ง Node.js นะครับ หลังจากติดตั้ง Node.js เสร็จนะครับ ก็ทุกคนสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยในการติดตั้ง ViteJS นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ cd เข้าไปที่ desktop ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้คำสั่งนะครับ npm นะฮะ init vite @latest นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ให้ทุกคนกด enter ไปนะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะตั้งชื่อ project ได้เห็นไหมนะครับ ผมก็จะใช้ชื่อเป็น how to use ViteJS ละกันนะครับ อันนี้คือชื่อ project นะฮะ กด enter ไปหลังจากกด enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือก framework ได้เห็นไหมฮะ ก็จะมี Vanilla มี Vue React Preact Lit Svelte นะครับ ที่เราสามารถติดตั้งได้นะครับผมตรงนี้ก็อย่างเช่นผมอยากจะติดตั้งเป็น Vue.js นะครับยกตัวอย่างก็ enter ไป แล้วก็หลังจากเรา enter มาเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้เป็นVue.js ปกติ หรือว่าเป็น Vue.js ที่แบบเขียนแบบ TypeScript นะครับ ก็สามารถเลือกได้อย่างเช่นผมจะใช้เป็น Vue.js ปกติก็ enter ไป แค่นี้เองเห็นไหมรวดเร็วมากนะครับ จากนั้นก็แค่ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ how to use Vite.js แล้วก็ใช้คำสั่ง npm i ในการติดตั้งพวก dependency ต่างๆ นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ผมสามารถที่จะใช้คำสั่ง npm run dev ได้เลยนะ ในการเปิดdevelopment server ทุกคนจะเห็นว่ามันเร็วมากๆเลยนะครับ เนี่ย ก็คือ 228 millisecond นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ถึง 1 วิเลยนะครับ ประมาณ 0.2 วินะครับ รวดเร็วมากๆ เห็นไหมนะครับ เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ localhost port 3000 ได้เลยเห็นไหม ก็สามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนานะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้คือจะเป็นในส่วนของ ViteJS นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าใครที่เขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vue.js เป็น React เป็น Preact Lit Svelte หรือว่าแม้แต่ Vanilla JS ก็ตามเนี่ย ทุกคนสามารถใช้เจ้า ViteJS ในการสร้างโปรเจกต์แล้วก็พัฒนาได้เลยนะครับ คือมันดีมากๆ มันเร็วมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าถ้าเกิดเราไปใช้ตัว Create React App นะครับสำหรับReact Developer นะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์เขานะครับ get started นะครับ เนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ก็คือใครที่เป็น React Developer เนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถใช้คำสั่งนี้ในการสร้างโปรเจกต์ React ได้นะ ก็ลอง copy มานะครับ แล้วผมจะ cd เข้าไปที่ desktop นะฮะ วางคำสั่งตรงนี้ลงไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น my React project แล้วกัน กด enter ไปนะครับ โอเค need to install the following packages ตรงนี้ผมก็พิมพ์ y ไปนะครับ โอเค ซึ่งผมจะให้ทุกคนดูนะว่ามันใช้เวลานานกว่า ViteJS มากในการสร้างโปรเจกต์นะครับ ก็มาดูกันนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังทำการติดตั้งอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็น ViteJS ที่ผมให้ทุกคนดูเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเสร็จไปแล้วนะฮะ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกทุกคนนะว่าทำไมควรเปลี่ยนนะครับ ใครที่แบบชอบความรวดเร็วอะไรเงี้ย นะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ เห็นไหมว่ายังไม่เสร็จเลย ซึ่งตอนที่ผมเคยทำวิดีโอทดสอบความเร็วระหว่าง Create React App กับ ViteJS เนี่ย คือมันต่างกันเยอะมากนะครับ หลายเท่าเลยนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอนั้นไว้ให้นะฮะ เพราะทำไว้นานแล้วนะครับ ก็นี่เลยเห็นไหมยังไม่เสร็จเลย ใช้เวลาเป็นนาทีอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะกด cancel ออกไปแล้วกัน เพราะไม่อยากรอแล้วมันช้ามากนะครับ ก็แนะนำว่านี่ฮะ เปลี่ยนมาใช้ ViteJS นะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะ พอทุกคนเปลี่ยนมาใช้ ViteJS เนี่ย ชีวิตทุกคนจะแฮปปี้ขึ้นมากนะครับผมสำหรับใครที่เป็นReact Developer ก็ตาม เป็น Vue.js Developer ก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมาก ๆ ที่สร้างมาเพื่อ Developer ทุกคนเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ยกตัวอย่างไปให้ทุกคนดูนะครับ ทีนี้มาพูดถึงว่าทำไม ViteJS เนี่ยมันถึงเร็วกว่า CRA ก็คือเร็วกว่าตัว Create React App นะครับ เพราะว่าเจ้า Vite เนี่ยเขาใช้เป็น ESBuild นะครับ ก็คือ ESBuild เนี่ยถูกเขียนใน Go นะ ก็คือภาษา Go นะครับ แล้วก็จะมีการทำเขาเรียกว่า pre-bundle dependency นะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละในส่วนของ pre-bundle dependency เนี่ย มันจะทำให้มันเร็วกว่าเจ้า CRA มากๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเร็วประมาณแบบ 10 ถึง 100 เท่าอ่ะ เออ นะครับ เร็วกว่าประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะครับ มันจะเร็วกว่า JavaScript based bundler นะครับ ก็คือ ESBuild จะเร็วกว่านะครับ เพราะว่าไอตัว CRA หรือว่า Create React App เนี่ย มันจะใช้เป็น JavaScript based bundler นั่นเองนะครับผม ก็ตามที่ให้ดูตัวอย่างนะครับว่ามันต่างกันมหาศาลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ViteJS เนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับปรุงในส่วนของ development server ก็คือเวลาที่เราจะเริ่มทำการพัฒนาเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปใช้ CRA เนี่ย มันจะใช้เวลาก็คือน่าจะเป็นนาทีหรือเกือบนาที อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าเกือบถึงอะนะครับ ในการเริ่มแบบ development server ก็คือเวลาที่เราจะพัฒนานะครับ แต่อย่างที่ผมให้ดูก็คือการใช้ ViteJS เราพิมพ์ npm run dev ปุ๊บเนี่ย มันขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ประมาณ 200 กว่า millisecond เห็นไหมว่ามันเร็วกว่ากันมาก เพราะว่าเจ้า ViteJS เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งโมจูลนะครับของแอปพลิเคชันเนี่ยไปเป็น 2 หมวดหมู่ ก็คือจะเป็น dependency และก็ source code นะครับจะเป็น 2 หมวดหมู่ตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ dependency เนี่ยนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่นะมันจะเป็น JavaScript ปกตินะครับที่จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งมากนักนะครับระหว่างการพัฒนานั่นเองนะครับผม อันนี้คือในส่วนของ dependency นะ จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือ source code ตามที่ผมบอกว่ามันจะถูกแบ่งเป็น 2 หมวดหมู่ใช่ไหม dependency กับ source code นะครับ ในส่วนของ source code เนี่ยก็คือส่วนใหญ่มันก็จะประกอบไปด้วย non plain JavaScript นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ JavaScript ที่ไม่ได้เป็นแบบในรูปแบบ JavaScript เพียวๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันจะต้องใช้ในการ transform หรือว่าการแปลงนะครับ อย่างเช่นแปลงโค้ด JSX แปลง CSS หรือว่า component อื่นๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันจะเป็นในส่วนที่มันจะต้องมีการแก้ไขบ่อยๆนะครับผม ก็ตรงนี้ครับให้ทุกคนเนี่ยดูตามรูปภาพตามนี้ได้เลยนะครับว่า ViteJS เนี่ยนะครับเขาจะมีการtransform หรือว่าแปลงนะครับ แล้วก็ทำการ serve หรือว่าส่งมอบ source code เนี่ยตามที่ได้รับคำขอเท่านั้น ก็คือตามที่เบราว์เซอร์เนี่ยมีการ request หรือว่ามีการส่งคำขอมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องส่งไปทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้การพัฒนาอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้รวดเร็วมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจนะครับว่าทำไมควรเปลี่ยนมาใช้ ViteJS นะครับ ViteJS นะฮะไม่ใช่ JavaScript Framework หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องมือที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ในการพัฒนาโปรเจกต์ของทุกคนได้นะครับ ก็ตามที่ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ ViteJS เนี่ยในการสร้างโปรเจกต์ได้หลายโปรเจกต์เลยนะครับ แล้วก็ได้หลายเฟรมเวิร์กด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vue.js เป็น React เป็น Preact เป็น Lit เป็น Svelte อะไรแบบนี้นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ